สวัสดีครับผมอยู่กับผม เก้าเก้า Guangzhou หรือว่าจอนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด ไป จัดเลยครับ ลุยเลย ไหลก่อนเลยแล้วกันนะ เช้าๆแบบนี้ ยี่สิบสี่เค ไปลุยครับ มีมาที่สองร้อยกว่าเคนะคุณผู้ชม อยู่ที่ค่าย Nolimit City ครับเกมเนี้ย กลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดไปถึง ห้า สัญลักษณ์ได้หรือเปล่านะครับ ก็ Buffalo Hunter ครับ ไหลไปเลย วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ ก็คือค่าย No Limit อ่ะพักไปหลายวันอยู่นะคุณผู้ชม ก็คือที่เห็นลงคลิปก็น่าจะเป็นคลิปเก่าที่เล่นไว้หลายหลายวันละ บางบางเกมก็หลายอาทิตย์แล้วนะ ก็มีดองดองไว้บ้างอะ แต่ก็ยังแบบว่าปล่อยยังปล่อยไม่หมดนะครับ แต่ช่วงหลังๆมานี่คือตึงจริง No Limit อ่ะ อืม เงียบกริบ โห เกินไปหรือเปล่าครับเฮีย โอ้โห เหลือจะรั่วครับ เหลือจะรั่ว เฮ้ย เอาดี เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ไปลุยกันต่อ รอบนี้ขอเพิ่มมาที่ สามสิบเค เลยอะ อัปเกรดไปไม่ถึงตรงข้างบนเลยนะครับเนี่ย ต้องเป็นหมูป่านะครับ ไปลุยครับ ออกมาให้ครบแล้วกัน โอเคเพิ่มมา อุ้ยสายฟ้ามาแล้วครับ สายฟ้ามาแล้ว ไหวหรือเปล่าวะรอบนี้อะ เอบวกสองครับ <laughs> ใกล้เข้าความเป็นจริงแล้วแหละ อุ้ย ว้าว เอาเรื่องจัดอะ อลังการ รู้เรื่องเลย ก็คือขอเป็นไฟล์ออฟคายได้หรือเปล่าครับเฮีย ได้ไหม อุ้ย เฮ้ย เรียบร้อยไปสิครับผมรอบนี้ <laughs> รู้เรื่อง ยี่สิบเค โอเค สวย เริ่มมาแล้วไง โอ้โห ขาดอีกนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวเอง อัปเกรดไปเถอะ จะได้มาแบบว่าครบๆครับ อย่าบอกนะว่า จะจบแล้วอ่ะ โอ้โห เหลือแค่รอบเดียวเอง จัดไปที่ สามสิบเค นะคุณผู้ชม เฮ้ย ผม ผม ผมคิดไปเองครับ คิดว่ามันจะลั่นไงรอบนี้นะ ก็ยังเกลืออยู่นะครับ โอ้โห ไปลุยต่อเลย ขอสัก หนึ่ง เอ็ม ได้หรือเปล่าครับ เกมนี้ ถ้าได้เล่นแบบว่า Fire of Archive อ่ะ ได้เล่นแบบ สี่ห้ารอบขึ้นไปนะ ยังไงก็มีสิทธิ์นะ ผมว่ามี มีสิทธิ์ครับ ก็เท่ากับว่าเกือบเต็มทุกเรียวเลยดิ เฮ้ย ไม่ใช่ละ รอบนี้ ก็คือรอบหมุนจะ จะหมดแล้วเหรอ โอ้โห เอาดีเพื่อน โอ้โห ว้าส เกินไปหรือเปล่าครับเฮีย อุ้ย อัปเกรด เฮ้ย เต็ม เต็มเต็มเลยใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ดิครับ รอบนี้อ่ะ อุ้ย ไปถึงครับ ครั้งแรกที่อัปเกรดเต็ม ต้องได้เป็นไฟล์ออฟคาย มาแบบห้าแถวเหมือนน่ะ นี่ไง ขอเยอะๆเลย ต้องมาแล้วล่ะ เกลือไปหลายรอบละ ไฟล์ออฟคายดิ อื้อหือ เรียวที่ห้าไม่มีหมูป่าครับ ไม่อย่างนั้นบึ้มบั้มซัมเบ้นะคุณผู้ชมรอบนี้นี่เลย มาดิ มาเหอะ มาเหอะ โอ้โห ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ เรียวที่ห้า ขอสักทีดิ ก็คือมาถึงแล้วว่า อัปเกรดครบหมดแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย เวลตันแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่ารอบนี้ เรียบร้อยดีครับ โอ้โห จะได้จัดอ่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยดีครับ ยี่สิบรอบเลยครับ ได้มาที่ สิบสามเค ไป รอบนี้ผมผมขอเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ เจ็ดสิบสองเค ลุย อะไรกันครับเนี่ย ก็คืออัพเต็มเลเวลเลยนะ ก็ยังแบบว่า เล่นแบบไม่เต็มที่เลยอะ เหมือน เหมือนกักไว้ยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ No Limit โอ้โห เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง <laughs> รั่วเลย โอ้โห โอ้โห รั่วเลย ผมนี่รั่วรอเลยอ่ะ เฮ้ย ตึงจริง หายไปแล้วครับ ร้อยโอเค อัปเกรด ไหวหรือเปล่าพี่ รอบนี้ โอเคครับ มา บวกสอง อัปเกรดเต็ม คาราเบล รอบนี้ ต้องมาแล้วแหละ อุ้ย ชัดเลย ชัดไหม ชัดหรือเปล่า ว้าว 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 เอาเรื่องจัด ขอบคุณครับเฮีย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเค ขอบคุณครับ เรียบร้อย comeback ครับ โอ้ย เอาเรื่อง ได้เล่นสักทีครับคุณผู้ชม โอ้โห รู้เรื่องอ่ะ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว จัดไปที่ เจ็ดสิบสองเค นะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะสุดที่เท่าไหร่ อ่ะ ก็ขอหน่อยละกัน ก็คือหลายวันมานี้ No Limit ก็คือผมแดงเพราะ No Limit เลยนะครับ น่าจะ comeback แล้วแหละ รอบนี้ ต้องขายแล้วแหละ อืม ไฟเอามาขาย ไฟ โอ้โห ขาดแค่เรียวเดียวเองอะ อันนี้ อือหือก็ยังนะครับ ไม่อย่างนั้นบึ้มแน่ จัดไปครับ ยังเหลืออีกสองรอบป่ะ ได้หรือเปล่าเฮีย โอ้โห เรียบร้อยดี โอ้โห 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 มันต้องอย่างนี้สิ เออ ต้องงั้นแหละครับ นี่ไง บึมบัมไปดิครับผม หกสิบห้าเค ว้าว ว้าว สุดจัด มาสักที อือหือ นี่เลย อีกรอบนึงอะ ฟ้าว่าใคร ได้ไหม ปิดท้ายแบบจำๆ ได้หรือเปล่าครับเฮีย โอ้โห สวย ขอบคุณครับเพ่ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอ้ มาจนได้นะครับ อืม ได้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก เค ครับผู้ชม ยี่สิบ รอบนะครับ อัปเกรดแบบเต็มนะครับ เต็มแม็กเลยครับผู้ชม ขึ้นมาที่ สามร้อยหกสิบ เค ครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แต่ไม่ถึงหนึ่งเท่าเลยนะผู้ชม มีมา สองร้อย กว่า เค ครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็น่าจะเริ่มมาแล้วแหละครับ Nolimit นะ ถึงเวลาต้อง comeback ละ โอเค ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ